งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ครับสวัสดีครับผมนายแสงสินวิไลลักษณ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม เนื่องในวาระที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 ผมเกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2506 นะครับ การศึกษาผมจบประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านกลางศิลภูมิ จบประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนศิลภูมิหลังแดง แล้วก็มาต่อ ระดับ มัธยมศึกษาตอนต้น คือมศ.3 ที่โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม จนในปี 2523 ผมก็ได้ สอบ ทุน ครูปกส. ก็คือทุน หลักสูตรวิชาการศึกษาปกส.ที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์เป็น ระยะเวลา2 ปี นะครับและ ระดับปริญญาโทเอกบริหารการศึกษามหาวิทยาลัย มหาสารคาม พอจบออกมา ก็ได้เข้ามาบรรจุราชการครั้งแรก ที่บ้านเกิดของผมเองก็คือ โรงเรียนกุดแค่โนนโพวิทยาตำบลนางงามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งอยู่โรงเรียนแห่งนี้เป็นระยะเวลา10 ปี และก็ได้ย้ายโรงเรียนใหม่ ไป ที่โรงเรียน ชัยวานนาเลิงคุ้งสะอาด ตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด รวม อายุราชการ สายผู้สอนเป็นระยะเวลา13 ปี จน ในปี 2539 กับผมเองก็ได้ ปรับตำแหน่งเพื่อสมัครสอบ เป็นตำแหน่งสายผู้บริหารสถานศึกษาในตำแหน่งครูใหญ่ ได้บรรจุครั้งแรกที่ โรงเรียน บ้านดอนแก้ว อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ที่นี่5 ปี นะครับ ก็เลยเลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ นะครับที่โรงเรียนเดิม เสร็จแล้วผมก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียน บ้านตาอุดตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ที่นี่4 ปี แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนณโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม สังกัดสพม.ร้อยเอ็ด เป็นระยะ4 ปี ย้ายอีก นะครับก็ได้ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียน สตรีศึกษา2อยู่ที่นี่4 ปี ย้ายอีกครับย้ายไปที่โรงเรียน จังหารทีตะวิทยาประชาสรรค์ อยู่โรงเรียนแห่งนี้5 ปี สุดท้ายก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งจะนับได้ก็ประมาณอายุประมาณ4 ปีนะครับ รวมอายุราชการของกระผมนี่42 ปีนะครับ ประวัติชีวิตครอบครัวนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2533 ผมก็ได้แต่งงานกับ คุณครูสลักกิจ วิไลลักษณ์ นามสกุลเดิมก็คือการจนะหงส์นะครับมีบุตรด้วยกัน1 คน คือนางสาวสลินวิไลลักษณ์ คติประจำใจของผมที่ผมยึดถือมาตลอดในการรับราชการมานะครับ ก็คือ ผมเป็นคนเรียบง่าย แต่จริงจังในหน้าที่ อยากจะฝาก ความในใจให้กับ เพื่อนร่วมงาน น้องๆที่อยู่ทำงานร่วมกันมาว่า ภูเขา ไม่จำเป็นต้องสูงเฉียดฟ้า ขอแต่ให้มีเสียนอยู่ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนร่วมงานทั้งโรงเรียนที่เคยผ่านมาแล้ว โรงเรียนในปัจจุบัน ขอให้ท่าน มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อย่าย่อท้อในอุปสรรค อย่าย่อท้อต่อปัญหาให้สู้ต่อไป นะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองในครอบครัว และก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ที่ ให้ผม ที่ดูแลผมประคับประคองผมให้จนเกษียณอายุราชการ ขอขอบคุณครับ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่า
ประวัติครูผู้เกษียณอายุราชการ
สอนศิษย์ให้ การศึกษาหลังจบปริญญา
ครูธนัญญานิธิมหานนท์
จากวิไล
ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่
จรรยาบรรณขยันฝึกีฝนวิชา
22 เดือนพฤศจิกายนป พุทธศักราช 2506 บ้านเลขที่ 30/1 หมู่ที่ 10 บ้านหนองนาสร้าง
เอาการเอางานบ่ติดรู
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด
สิ้นเดือนกันยา
ที่อยู่ปัจจุบัน อยู่บ้านเลขที่
ก็โบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆ
215 หมู่ที่ 3 ตำบล รอบเมือง อำเภอเมือง
ได้
จังหวัดร้อยเอ็ด
บอก
เป็นบุตรของคุณพ่อเสนชัยยศ คุณแม่ทองใสชัยยศ มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน ครูธนัญญาเป็นบุตรคนที่ 4 ครูสมรส สมรสกับนายสุบินขันแข็ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 มีบุตรชายด้วยกัน2คน คนที่ 1 นายธนพัฒน์นิธิมหานนท์ จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว และบุตรคนที่ 2 นายนกรนิธิมหานนท์ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัว ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองนาสร้าง ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา คณะสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม ซึ่งปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปีพุทธศักราช 2532 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2533 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองบกโนนสวาท อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2533 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2542 ในตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนทรายทองวิทยา อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2546 ดำรงตำแหน่งในอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนสตรีศึกษา 2 อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2543 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2548 ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ หรือครูคศ3 โรงเรียนสตรีศึกษา 2 อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด และเมื่อวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2559 ถึงวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2567 ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด งานที่เคยทำตลอดระยะเวลาที่รับราชการมา 35 ปี มีดังนี้ เป็นหัวหน้างานวงดนตรีพื้นเมืองหรือวงโปงลาง หัวหน้างานธุรการ หัวหน้างานบุคคล หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา หัวหน้างานยานพาหนะ หัวหน้างานประกันชีวิต หัวหน้างานแผนงาน และหัวหน้างานฝ่ายบริหารแผนและงบประมาณ เมื่อเกษียณอายุราชการไปแล้ว คุณครูธนัญญามีความตั้งใจว่าจะพักผ่อนอยู่กับบ้าน ทำเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกต้นไม้ ทำสวนรอบๆบริเวณบ้าน และไปทำบุญ พร้อมท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆบ้าง เพื่อพักผ่อนในวัยเกษียณอายุราชการ
ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
ความรู้สึกของการเกษียณอายุราชการเมื่อคิดถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกใจหาย เพราะตลอดระยะเวลาของการทำงานรับราชการมาก็เป็นเวลานานทำให้เรามีความรักความผูกพันโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งที่แต่ละวันที่เราทำงานมา ในช่วงที่ผ่านมาก็คือตื่นเช้ามาเราต้องกระตือร้น รีบมาทำงานให้ทันเวลา ทั้งการสแกนนิ้วมือการเข้าแถวในตอนเช้า แต่ต่อจากนี้ไปเราคงไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้อีกแล้ว ยังคงเหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีความภาคภูมิใจในสถานศึกษาแห่งนี้ ที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ที่หล่อหลอมเราว่าเราคือพี่น้องกัน ดิฉันคิดอยู่เสมอว่าโรงเรียนก็เหมือนบ้านของเรา ตรงไหนไม่ดีอันไหนมีปัญหาเราต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ปัญหา เพื่อให้บ้านของเราเหล่านี้เพื่อให้บ้านของเรา มีความสงบสุขความเจริญก้าวหน้าและพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารคณะครูทุกท่าน ที่ให้ความรักความร่วมมือ ในการทำกิจกรรมทุกอย่างตลอดระยะเวลาของการทำงานร่วมกัน ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขออวยพรให้คณะครูทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ หวังว่าเกษียณไปแล้วคงไม่ลืมกันนะคะ
ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่ หลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู